สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเช็คอิน 15 ร้านอาหารและคาเฟ่นครปฐมจะมีร้านไหนตรงใจกันบ้าง ตามไปดูกันเลย แซ่บนัว at ศาลายา ร้านอาหารอีสานดีไซน์สวยที่เน้นสัมผัสวิวของธรรมชาติสุดแจ่มรายล้อมไปด้วยทุ่งนาและสระน้ำมรกตตั้งอยู่กลางร้านสำหรับสายชิลก็ต้องถ่ายรูปไว้อัพลงโซเชียลกันซะหน่อย แสงตะวันฟาร์ม คาเฟ่ที่คนรักเมลอนต้อง love ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาในร้าน สัมผัสกับบรรยากาศสบายๆ ของน้ำตกจำลองที่เหมือนของจริงสุดๆ และยังมีสวนสวยๆ ให้ถ่ายรูปเล่นกันจนเพลิน The Ugly Duckling Learning Farm คาเฟ่สวยกลางทุ่งนาบน location สุดปัง แล้วสั่งเมนูอร่อยๆ อย่างเนื้อกระทะร้อน พิซซ่าห่อหมกมะพร้าวอ่อน ปลาทับทิมทอดน้ำปลา มีสัตว์นานาชนิด จะให้อาหารหรือถ่ายรูปก็ cute สุดๆ About Coco Cafe and Bistro ร้านอาหารและคาเฟ่ที่เน้นเสิร์ฟความอร่อยจากมะพร้าว ตกแต่งในสไตล์ tropical ตัวร้านตั้งอยู่กลางสระน้ำ มีคลองน้ำไหลผ่านตัดกับวิวต้นมะพร้าวในบรรยากาศสบายๆ นั่งห้อยขา at นครชัยศรีร้านอาหารเล็กๆ ตั้งอยู่ติดริมน้ำ เมนูอร่อยของร้านจะเป็นเตี๋ยวรสแซ่บที่มีให้เลือกสั่งกันหลายเมนู นั่งห้อยขาชิลๆ กินก๋วยเตี๋ยวเพลินๆ กันแบบชามต่อชามไปเลย ยีญวนกลิ่นสวนไอดิน ร้านอาหารอร่อยที่เปิดอยู่กลางสวนมะพร้าว เน้นบรรยากาศร่มรื่น ให้นั่งชิลในร่องสวนกลางธรรมชาติ และหลายเมนูเด็ดที่รับรองว่าต้องติดใจบรรยากาศ และรสชาติอาหารอย่างแน่นอน Little Red Riding Hood Eatery and Garden คาเฟ่ชิลๆที่มาจากนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดง มีสวนกว้างบรรยากาศสบายๆ ที่รับรองเลยว่าใครมาร้านนี้เหมือนได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของนิทาน O2 Kaffee and Bistro คาเฟ่สุดชิลในสวนมะพร้าว มีเรือให้พายเล่นในร่องสวน อาหารของร้านก็มีให้อิ่มอร่อยทั้งเมนูอาหารคาวและอาหารหวาน เรียกว่าฉ่ำทั้งบรรยากาศและของกินกันไปเลย ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านเลขที่ 5 ร้านก๋วยเตี๋ยวบรรยากาศสบายๆ ที่มาพร้อมสระน้ำกลางร้าน มีมุมนั่งห้อยขาสุดชิลให้คุณได้แซ่บไปกับเมนูแนะนำที่ต้องลอง อย่างก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสจัดจ้าน เซเฮคาเฟ่คูซีน คาเฟ่บรรยากาศดี ย่านสามพราน ไฮไลท์เด็ดคือสวนเมลอน และหงส์ดำที่ว่ายน้ำในสระกลางร้าน ให้ feeling สบายๆ เป็นอีกหนึ่งร้านชิลๆที่เหมาะสำหรับวันหยุดจริงๆ The Three Little Pig Farm คาเฟ่สไตล์ฟาร์มออร์แกนิกบนเนื้อที่กว้างขวาง มีกิจกรรมพายเรือเล่นชมสวนออร์แกนิก เน้นเสิร์ฟเป็นเมนูออร์แกนิก ที่รับรองเรื่องรสชาติ สดใหม่จากฟาร์ม ส่งตรงถึงบนโต๊ะกันเลย บ้านปลายนา คาเฟ่ธรรมชาติกลางทุ่งนา ที่เน้นการตกแต่งสไตล์ loft country มีเปลตะข่ายเหนือน้ำ บรรยากาศดี มาถึงแล้วก็ต้องลองปลายนา Signature กาแฟสูตรเมนูแนะนำของทางร้าน After the Rain Coffee and Gallery คาเฟ่สุดร่มรื่นในย่านนครปฐม มาพร้อมกิจกรรมชิคๆอย่างการพายเรือในร่องสวน ตัวร้านเน้นการตกแต่งเป็นเรือนกระจกนอกจากนี้ยังมีโซนที่นั่งริมน้ำให้มาทิ้งตัวกันแบบสบายๆแฮงก้าคาเฟ่ คาเฟ่ย่านมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ที่มีทั้งเครื่องบินรบ รถถังปลดประจำการ ที่ทางร้านนำมาตกแต่งให้ได้ feel เหมือนอยู่ในกองบิน Levy Rooftop Cafe คาเฟ่ริมคลองมหาสวัสดิ์ที่ตัวร้านเน้นการตกแต่งสไตล์ rooftop ให้ขึ้นไปนั่งชิลรับลมเย็นๆ อาหารของที่ร้านก็มีทั้งเมนูอาหารคาวและของหวาน ว่างๆเมื่อไหร่ลองแวะมาเที่ยวกันดู รับรองว่าฟินมากแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ 15 ร้านอาหารและคาเฟ่นครปฐมที่เราได้เก็บบรรยากาศมาฝากกัน เอาเป็นว่าเสาร์อาทิตย์นี้ถ้าอยากเที่ยวใกล้ๆ ก็ตามรอยเรากันได้เลย แล้วครั้งหน้าเราจะพาไปกินเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ